ใหม่ ดอกบัวคู่แชมพูโฟมเอ็กซ์ตร้าฟองนุ่มหอมสมุนไพร ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ได้เวลามาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้กันแล้วครับ ใครกันที่จะได้เป็นนักกินกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมินายอ้วนเย็นตาโฟของเราในวันนี้ จะเป็นคุณบาส เจ้าของฉายาบาสสายเติม หรือจะเป็นคุณโฟกเจ้าของฉายา นิ่งเป็นกินกับ ขยับเป็นกินข้าว หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณโคดี้เจ้าของฉายานักกินฟ้าประทานกันแน่ ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
5 วินาทีสุดท้ายครับพี่พีทครับมาเคาน์ดาวน์พร้อมกันฮะ
เริ่มนับครับ
5 4 3 2 1 อ้าวโอเคหมดเวลา
4 3 2 1 เอาหมดเวลาครับ
ยกมือขึ้นครับทุกคนแน่หมดเวลาการแข่งขันแล้วโอ้โหลูกพี่
ฮะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าใครได้ทำได้เป็นกี่ชามกันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ฮะ
ครับ นะฮะ
เอาครับเดี๋ยวทีมงานนับจานครับผม
ก่อนจะรู้กันว่าพี่บาสเนี่ยกินได้กี่ชามเราถามเขาหน่อยดีกว่านะพี่พีทนะพี่บาสครับวันนี้มาแข่งรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ ไม่ได้ว่านึกว่าจะมากินอย่างเดียว
อืม
อ๋อมีเกมให้เล่นด้วย
อืม
รสชาติยังเป็นไงถูกใจใช่ไหม
เกมไทย อร่อยครับ อร่อยเลยอร่อยมาก
อื ม
แล้วเป็นไงครับคิดว่าตัวเองจะชนะ
ครั้งแรก
สองคน
คิดว่าชนะครับ
นี
คิด่ว่าชนะ
มั่นใจ
เขามั่นใจเรามาลุ้นกันไหมสอง
มั่นใจ
ครับผม
ไปฮะ
ก่อนจะลุ้น
ยังไงฮะ
ผมขอรู้อีกเรื่องหนึ่งพี่พีท
เรื่องอะไรฮะ
อุปสรรคดิ
ลืมถามได้ไงใช่
ใช่ มันก็ต้องมีเรื่องอุปสรรค
ใช่
อุปสรรค
ในการแข่งขันเรื่องของโจทย์เซอร์ไพรส์อุปสรรคไหนที่พี่บาสรู้สึกเฮ้ยยากจังเลยมันขัดขวางเราจังเลย
อ๋อ ยากตอนไทยไอ้นี่ครับตอนไขพวงกุญแจ
อืม
อ๋อพวงกุญแจก็
อันนี้ยาก 20ยอด20 ดอก โอ้โห
20 ดอกก็ยากจริงแหละเพราะ
ฮะ
ยากครับ
บาสตั้งแต่หัวท้ายอันกลางอันนี้คือบาสไม่ไล่เลยอะก็มันก็ยากสมควรยากครับผมอ่ะเรารู้แล้วอุปสรรคของเขาคืออะไร
เออ ครับผม ใช่ฮะ
แต่คราวนี้ฮะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะทานได้สักเท่าไหร่และกี่ชามมาฮะ
มา
ฝากถึงผู้แข่งขันอ่อนแอก็แพ้ไปครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับ น่าจะมี8
ไปครับ
ไปครับโอ้โห
4 ชามครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันรู้สึกยังไง
อย่างที่บอกครับ กินข้าวเหนียวหมูปิ้งมาก่อน
อ๋อเป็นเพราะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
<laughs> อ๋อก็เลยแบบแน่น
มันเป็นอย่างนั้นนั่น่
ใช
นี่เอง
เองนะฮะ
นะเราไปลุ้นโฟกันต่อดีกว่า
โอเคนะฮะพี่บาสไปทั้งหมด4ชามโฟครับมาแข่งวันนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
นะครับ
สนุกมากครับผมนะเพลินสุดๆเลยครับ
เพลินแล้วเป็นไงครับรู้สึกแน่นไหม
อืม
แม่นมากครับผมแน่นสุดๆเลยครับ
แน่นนะ ก็สมควรนะครับเพราะร้านเขาเครื่องแน่นนะ
อืม ฮะ ฮะ เต็มเต็มเลย
แต่โฟกก็ได้กินก่อนเพื่อนด้วยนะ
ใช่
ครับผม
ตอบก่อนกินก่อนได้เปรียบก่อนถือว่าได้เปรียบคนอื่นเขานะ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับโฟกยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นเยอะที่สุดนะครับ
ครับ
คิดว่าชนะ2คนไหมครับ
<coughs> แน่นอนครับผม
แน่นอนนะครับนี่ และถามโฟกหน่อยถามโฟกนิดนึง
เออ
ครับ
อะไรคืออุปสรรคครับผมเกมไหนที่รู้สึกว่าโหโฟกเป็นอุปสรรคมาก
เกมแก้วอะครับแก้วคีย์อะ
ๆใช่ไม่ต้องถาม
หลงคีย์
ยาก
ไม่ต้องถามเราก็รู้สึกว่ามันยากที่สุดแล้ว
ใช่
ยาก
โอ้โห
โหนี่ขนาดเราไม่ใช่นักดนตรีมืออาชีพนะพี่พีทนะ
ใช่แต่เขาก็เคาะกันอยู่นานนะก้องแกงก้องแกงก้องแกงโอ้ยใครเรียกวะ
ทำเพลงแล้วก็กองแกงไป
อ๋อ
เอาจนได้เลยทีเดียวเก่งมาก
แต่ก็เก่งนะ คราวนี้ครับเรามาลุ้นโฟกกันดีกว่า
ได้เลย
นะฮะ
มาโอเค
ไม่ได้เตรียมตัวครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เฮ้ย คิดว่าวันนี้จะทานได้เยอะไหมฮะ
10เลย
เฮ้ย มาเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
3 ชามครับผมโฟกทำได้ทั้งหมด3 ชามนะครับผม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นรูปหล่อ
พี่บ้านเขาแบ่งหมูปิ้งให้ตอนเช้าครับกิน
อ้าวเรียกว่าสารสัมพันธ์
ก็เราไป เนี่ยแหละไม่ใช่สายสัมพันธ์สองจะบอกสายสัมพันธ์ไม่ได้วางแผนมันในหัวแล้วทำเป็นใจดีนี่ไงแผนร้าย เสือร้าย
เยอะโอเคนะครับผมมายังไงเดี๋ยวมาลุ้นอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมมาฮะ4
ฮะ ไปไหม
ชาม3 ชามไปแล้วถ้าพี่โคดี้มากกว่า4 ชามนะลูกพี่นะได้เป็นแชมป์เลย
ถูก แต่ก่อนจะนับของเขา
ฮะ
อยากถามนิดนึงอยากจะรู้เรื่องเกมของเขาว่าอะไรเกมไหนคืออุปสรรคครับผม
เป็นเกมที่เล่นทายเพลงเนี่ยนะครับทายอีโมจิกันใช่ครับ
อีโมจิซอง
ใช่ครับเพลงที่เราดันรู้อะแต่ก็ดันคิดไม่ออกว่ามันคือเรื่องเรารู้อยู่แล้วว่าศิลปินคนนี้ร้องเพลงนี้ แต่มันก้ำกึ่งอยู่ในหัวมันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันเหมือนติดอยู่กับปาก
ใช่ใช่ครับ
แต่เราพูดไปแล้วมันใช่ไหมนะอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ครับ
โหนี่คืออุปสรรคของเขา
ครับ
แต่ผมก็อยากจะรู้มากๆเหมือนที่สองบอกเมื่อกี้
ฮะ
ต้องมากกว่า4 ชามเท่านั้น
ชนะเป็นแชมป์เลย
ครับผม
ลุ้นไหมมาสอง
มาลุ้นพร้อมกันครับคุณผู้ชม
วันนี้พร้อมมากๆครับพร้อมที่จะพิชิตคู่ต่อสู้ให้อยู่หมัดเลยครับไม่ได้เท่าขี้มือผมเลยครับผมบอกเลยเอาสัก7แล้วกันครับไม่ใช่7ชามครับ70ชามไปเลยครับผม
ปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
ทำไปได้1 2 3 4และ5 ชามครับผม
เฉือนไป 1 ชามก็สุดยอดนะครับโอ้โห เป็นไงพี่โคดี้มาแข่งวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
อิ่มครับ
สั้นๆง่ายๆเลย
เป็นความเข้าใจง่ายๆ
ฮะ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะครับประจำยุทธภูมิในอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้านั่นก็คือพี่โคดี้ ยินดีด้วยครับเดี๋ยวพี่พีทมอบเหรียญ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กให้เลยฮะ
มาครับ โอ้โห ผมแสดงความยินดีด้วยฮะ
โอ้ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับผม
ยินดีด้วยนะครับผมนี่่จัดให้ด้วยเอาเลยฮะ
นี นะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนมาฟินกันยกแก๊งได้เลยนะพี่โคดี้นะ
โอ้โห
ครับผม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโคดี้โปรดิวเซอร์มากความสามารถของเราเจ้าของฉายานักกินฟ้าประทานแชมป์นักกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้ด้วยครับโดยสถิติที่คุณโคดี้ทำไปได้ในวันนี้ก็คือสามารถทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟไปได้ทั้งหมด5ชามภายในเวลา1ชั่วโมงก็เรียกได้ว่ากินได้สมฉายานักกินฟ้าประทานจริงๆและก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับว่าแชมป์ในยุทธภูมิของเราในวันนี้มีรางวัลสุดพิเศษมามอบให้อีกด้วยนั่นก็คือบัตรรับประทานอาหารแบบที่สามารถพาใครไปก็ได้ไปกินฟรีกันยกแก๊งได้เลยที่ร้าน Beef Express และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกชิงรางวัลได้ที่ Facebook The Eater ของเรากันตอนนี้ได้เลยส่วนใครที่มั่นใจว่าตัวเองกินจุกินดุกินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อนก็สามารถสมัครเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ทาง Facebook ของรายการเราสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทาง amarintvhd ช่อง 34 สัปดาห์หน้าเตรียมพบกับศึกแท็กซี่ที่จะมาดวลกันในเมนูสุกี้ไก่ผัดแห้ง
ดูจากหุ่นแล้วผมว่าผมน่าจะกินขาดครับ
ก็ได้พอตัวครับผมไม่ได้กินเป็นจานกินเป็นกะละมังอะครับ
เอาหมีมาแข่งกับผมหรือเปล่าเนี่ยตัวเล็กสุดแต่ก็เล็กพริกขี้หนูครับ
เที่ยงครึ่งวันเสาร์ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข 34
อมรินทร์ทีวี